สวัสดีครับผม KC บารมีพุทธสโรวันนี้ผมเดินทางมาที่ สมุทรปราการนะบางเสาธง ตำบลศรีษะจระเข้น้อยผมนัดพี่ชายท่านหนึ่งไว้นะ ดูมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนเป็นมีดวาระเสาห้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนการสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เล่มขนาดใบมีดสามนิ้วแล้วก็เป็นมีดวัดวาระปกติปีหกสามอีกสองเล่มเป็นด้ามแกะท้าวเวสหนึ่งเล่มแล้วก็เป็น ขนาดสาริกาใบมีด หนึ่งจุดห้า นิ้วหนึ่งเล่มยังไงตามมาเลยครับ พอแล้ว ก็ตอนนี้พี่เขามานั่งรอนะครับนะเดี๋ยวเราขอดูมีดพี่สวัสดีครับอันนี้พี่เขาถ่ายไม่ให้เห็นหน้านะครับนะก็จะเห็นแค่ผมกับ วัตถุมงคล นี่ก็นัดปั๊มปนัดปั๊มปตทอีกแล้ว ก็จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนปีหกหนึ่งหนึ่งเล่มแล้วก็จะเป็น ผ้ารอยเท้าที่เป็นอังสะหลวงพ่ออีก
อันนี้ดึงไม่ออกอันนี้ดึงออกแล้วเก็บไม่ได้ได้กันนี้
อ๋อนี่แหละครับ
เมื่อวานดึงออกอยู่
เวลาใส่แล้วมันไม่ไม่เข้า เดี๋ยวผมขอทิชชู่หน่อยผมว่า มันเป็นรอยอะไรมัน ถ่ายเก็บฟุตไปเลย ขอน้องครับขอทิชชู่แผ่นหนึ่งขอบคุณครับ อ๋อมันแน่น มันไม่ได้เป็นอะไรอ๋อผมคิดว่ามันเป็นรอยตะไบอ๋อเปล่า มันเป็นเหมือนรอยจระบีเก่า รอยจระบีเก่าตอนนี้นี่ เหมือนจะ
ไม่ออกเล่มเล่มนี้ดึงไม่ออกเลย
เคยมี
แล้วไม่กล้าดึงก็กลัวเดี๋ยว
อ๋อแสดงว่ามันเป็นสนิมอยู่หน่อยหน่อยหนึ่งแล้วพี่
รอ เส้นนี้ดึงไม่ออกแล้วไม่กล้าดึงด้วยกลัวกลัวดึงแล้วเดี๋ยว
ไปตะไบมัน ไหนเนี่ย
ไปโดนข่วนปั๊บ
แน่นเลย ไม่ใส่ก็ไม่ได้ แหวนมั่น
อ๋อ
แน่นจริงไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดึง
เดี๋ยววันเมื่อวานพยายามดึงดึงไม่ออก
เดี๋ยวไปหาวิธีดึงก่อน บางทีมันแน่นไงพี่บางทีมันเก็บไว้นานไง
อ่าแล้วไม่เคยซักมาเลย
ใช่แล้วไม่เคยซักออกมา
ชุดชุดนี้นานมากนะตั้งหลายปีนะตั้งแต่เจอกันหน้านิคม
ห้าปีแล้วพี่
แป๊บเดียวนี่เรียกว่าสามสี่ปี
อันนี้เป็น เสาห้าปีหกสามเลขหนึ่งหนึ่งแปด ง่าย เลขแท้เก็บไปก่อน เดี๋ยวโดนเล่นอีก อันนี้น่าจะเป็นปีหกสองหรือเปล่า อืมออกละ
พี่เกษียณมาสามปีแล้วนะสามปีกว่า
จระบีเดิมเลย
อ๋อ ไม่ได้ฟักไม่ได้ชักเลยนะ
จระบีเดิมเลยพี่ ปีหกสามใช่เอาไปเก็บไว้ดีกว่าไม่ขาย โอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวให้
ไม่มีแล้วเนอะ
คุณคุณจิเข้ามาดูนะวันนี้จบงานกันจะเป็นประมาณนี้ สักครู่ครับ มีดหมอหลวงพ่อวัดวัดห้วยด้วนขนาดใบมีดสามนิ้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วาระเสาห้าเลขหนึ่งหนึ่งแปดจำนวนการสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่ม สอง มีดขนาดสาริกาใบมีด หนึ่งจุดห้า นิ้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่า สาริกาแล้วก็สามอ่าด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่งเล่ม สองเล่มนี้พี่เอาไปจากผมใช่ไหมหรือว่าอันนี้ด้วย
ก็จะหมดนี่เลย
นี่ผมใช่ผมเหรอผมผมก็เลยว่า
เหรอ
ว่าผมเคยได้มาด้วยเหรอ